ครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับนี่ก็อยู่กันแคสเตอร์ซีเฮดนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากเปิดพัดลมไว้นะครับก็ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีการ รีเซ็ต SD card นะครับ เนื่องจากมีคนขอมานะครับ ว่ามัน บางคนก็นั่งลบทีละไฟล์ก็โหเหนื่อยกันตายเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเช็คกันก่อนนะครับว่า SD วิธีเช็คว่า SD card เรามีข้อมูลอะไรมั่งนะครับ ก็ เข้ามาที่ ไฟล์ส่วนตัวนะครับ ผมใช้ Samsung นะครับ นี่ครับเข้ามาที่ไฟล์ส่วนตัวแล้วก็ SD card อันนี้ก็จะเป็นคลิปทั้งหมดที่เรามีอยู่หรือไฟล์ทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับ นี่คือไฟล์ทั้งหมดที่ผมมีอยู่ใน นี้นะครับ ก็เยอะมากนะครับ ถ้าเราอยากจะรีเซ็ตถ้าบางคนอ่ะ ถ้าจะลบข้อมูลใน SD card ก็ต้อง มานั่งเลือกทีละอันทีละอัน เช่นแบบ อย่างนี้นะครับ เลือก แล้วเลือกลบ แบบนี้นะครับ ก็เหนื่อยกันตายเลยนะครับ แล้วก็ลบก็รอนานมากนะครับ ไม่ใช่แบบแป๊บเดียวนะครับ รอนานมากเลย ก็เลยถามผมมาในเพจนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะครับ เนื่องจาก ตอนเนี้ยผมได้ซื้อโปรแกรมนี้ไป SCR Pro ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วซื้อมา100กว่าบาท200กว่าบาทเนี่ยครับ ลืมแล้ว ผมซื้อมาปุ๊บ แล้วเกิดอยู่ดีมันใช้ไม่ได้ ตอนแรกซื้อมามันยังใช้ได้ แต่ตอนนี้ผ่านมาสักพักแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ หลายคนดูคลิปเก่าๆของผมผมใช้โปรแกรมนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้อันนี้ครับ Mobizen นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วย เป็นโปรแกรมอัดคลิปแบบไม่ต้องรู้นะครับ ถือว่าดีมากนะครับ แบบ อัดคลิปแบบไม่ต้องตั้งค่าเลยนะครับ ถ้า SCR Pro อะครับ ผมต้องไปตั้งค่าใน YouTube ต้องไปดูการตั้งค่าอีกต้องตั้งไฟล์วิดีโอยังไง แต่ไอ Mobizen เนี้ยแบบตั้งค่ามาเรียบร้อยนะครับ แค่ไปเปลี่ยนว่าให้ความคมชัดมันสูงขึ้นนะครับ ถือเป็นแอปอันน่าจะที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่ต้องรู้ด้วยนะครับรู้งี้ผมแล้วผมไม่น่าซื้อโปรแกรมนี้ไปเลย เก็บตังค์ไว้เติมเกมดีกว่า นะครับ ก็มีเฟซดังขึ้นมา ครับ ก็มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ถ้าเกิดเสียงมันแบบดังไปหรือเบาไปเนื่องจาก เพิ่งเปลี่ยนโปรแกรมนะเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะครับ เห็นหลายคนเขาใช้กันก็เลยลองโหลดมา ครับ เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาที่จัดเก็บนะครับ เจ็บคอนะครับ ดึกแล้วจะนอนแล้วครับ ครับแล้วก็เลื่อนมาทั้งหมดนะครับ อันนี้ จะเห็นนะครับว่าตรงนี้ไอ้ตรง จากตรงนี้ลงมานะครับ ถึงตรง นี้นะครับ จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ความจำเครื่องนะครับ แล้วก็ลงมานี่คือจะเป็นข้อมูลของ SD card นะครับ อันนี้ก็คือที่ว่างที่เหลือนะครับ 14.62 กิก ผมใช้ 18 กิกนะครับ เอ้ย 18 หรือ 16 เอ้ย 16 นี่หว่าผมลืมไปนะครับ นะครับ อันนี้คือที่ว่างทั้งหมดนะครับ มันเหลือใช้อยู่ 14.62 ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะเมมผมกากหรือเปล่าไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่ว่างที่เหลือตอนนี้ก็เหลืออยู่ 3 กว่ากิกนะครับ ถ้ากดถอด SD card หลายคนก็บอกว่าถอด SD card คืออะไร เนื่องจาก memory card ใช่ไหมครับ memory card อะทั่วไปอะถ้าเกิดเราแบบว่าไงเปิดแบบโทรศัพท์มาแล้วก็ถอดเลยอะครับ มันอาจจะพังได้ แต่ถ้าเกิดคุณกดถอด SD card อย่างนี้ กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าถอด SD card แล้ว แต่ตั้งแต่คุณใส่อยู่ในเครื่องใช่ไหมครับ มันจะได้คุณถ้าคุณอยากถอดคุณก็กดถอด SD card แล้วก็กดถอดที่เครื่องเลย มันจะช่วยปกป้อง SD card ของคุณไม่ให้ข้อมูลหายแบบ อะไรยังไงนะครับ ก็ถ้าคุณอยากถอด SD card คุณก็กดปุ่มนี้ก่อนแล้วค่อยถอดในเครื่องนะครับ ถอดแกะฟางออกนะครับ ครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ จากนั้นถ้าคุณอยากล้าง SD card คือแบบไง แบบ SD card ของคุณมันอยากล้างหมดเลยแบบต้องมีเหตุผลสักอย่างครับที่อยากล้างแต่ผมบอกไม่ถูกนะครับ คุณก็กด format SD card นะครับ เดี๋ยวมาดูครับมันเขียนว่าลบข้อมูลทั้งหมดใน SD card รวมถึงเพลงและรูปถ่าย <coughs> ก็ เสียงแหบนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย format SD card แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ ข้อมูลไม่สามารถกู้คืนได้หลังจาก SD card แล้วดำเนินการต่อก็กด format SD card นะครับ ก็ใส่รหัสของคุณไปนะครับ อันนี้ผมก็เดาเราไป ใส่ปุ๊บมันก็จะ format แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ แล้วจากนั้น SD card ของคุณก็จะข้อมูลทุกอย่างก็จะหายไปเลยนะครับ หลายคนก็ถามมานะ เพราะว่าแบบไม่อยากนั่งลบทีละนิดทีละนิดนะเนื่องจากบางคนใช้ SD card แบบเป็นแบบ 64 กิก 128 กิกแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องมานั่งลบทีละอันนี้ก็ตายกันหมดนะครับ มันก็สำหรับแบบ ยังไงอะเรามีความลับลับอยู่เราแบบไม่อยากให้ใครรู้อะแล้วก็ลบหมดเลยอะ ได้นะครับ ก็เสียงแหบมากเลยตอนนี้นะครับ ก็ จะนอนแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ